ไงลองไปฟังคู่ชีวิตนะครับคุณวันธนีเหลืองวิสุทธิสิริภรรยาคุณพิสิทธิ์ว่าพูดถึงสิ่งที่คุณพิสิทธิ์ทำอยู่สอนมาเป็น10 ปีแล้วไหมครับ
ประมาณ6 ปีเศษแล้วครับ
6 ปีเศษแล้วนะฮะว่าแล้วภรรยานั้นคิดอย่างไรลองไปฟังกันก่อนครับ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับพี่วันธนีเหลืองวิสุทธิสิริครับภรรยาของคุณพิสิทธิ์นะครับสวัสดีครับพี่เล็กครับ
สวัสดีค่ะ
หลังจากที่เรารักกันแต่งงานกันสร้างธุรกิจมาด้วยกันแล้ววันหนึ่งสามีเราลุกขึ้นมาทำกิจกรรมแบบนี้ ในฐานะของคนที่เป็นภรรยาเนี่ยพี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
ตอนแรกๆก็คือรู้สึกอึดอัดเหมือนกันเพราะว่าต้องมานั่งทำธุรกิจคนเดียวส่วนตัวเขาเนี่ยเขาก็จะออกไปทำอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ค่ะแรกๆก็อึดอัดหลังๆเราก็พยายามปรับตัวแล้วก็คิดในแง่ที่ดีเพราะว่าคือถ้าเราห้ามเขาไม่ได้เนี่ยเราก็สู้สนับสนุนให้เขาก็เลยไม่ได้ไอ้นี่ตรงนี้ปล่อย
ครับ
ให้เขาทำไป
หลังจากที่ได้เริ่มโครงการมาพี่พิสิทธิ์ก็ได้มีต้องเดินทางไปทั่วประเทศเลยเดือนหนึ่งก็หลายวัน ความเป็นครอบครัวมันหดหายไปไหมครับ
ก็มีบ้างค่ะช่วงแรกๆเพราะปกติคือจะอยู่ด้วยกันตลอดจะไม่ค่อยได้ไปไหนหลังๆมาทำโครงการเนี่ยพี่เขาก็จะเดินทางไปทั่ว
ใช่ครับ ครับ ครับ
แต่ก็พี่เขาก็จะโทรมาเรื่อยโทรมาเช้ากลางวันเย็นอะไรอย่างเงี้ยบางทีช่วงเช้าก่อนนอนอะไรเขาก็โทรมา
ครับผม พี่เล็กครับหลังจากที่เราได้ก่อตั้งบริษัททำธุรกิจมาด้วยกันเนี่ยด้วยน้ำพักน้ำแรงของทั้งสองชีวิตแล้ววันหนึ่งสามีก็ลุกขึ้นมาเอาเงินส่วนหนึ่งเอารายได้ส่วนหนึ่ง ไปทำประโยชน์เพื่อเด็กและเยาวชนบางครั้งเรามีมุมมองที่ไม่ตรงกันเนี่ยเรามีวิธีการแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงครับ
เล็กมองว่าถ้าสมมุติว่าทำอะไรแล้วสบายใจอะค่ะทำสบายใจแล้วไม่เดือดร้อนคนอื่น เราก็ควรที่จะสนับสนุน
ครับ เราเลือกที่จะปรับตัวเราเองให้เข้าใจเขา
ค่ะ เราต้องปรับตัวช่วงแรกๆก็คือแบบ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องทุ่มเทขนาดนี้
ใช่
แต่หลังๆก็คือ ในเมื่อเราคัดค้านเขาไม่ได้ใช่ไหมคะเราก็ควรที่จะสนับสนุนเขาดีกว่าเราจะมาทะเลาะกัน
ครับผม ครับ ท่านผู้ชมครับนับว่าพี่พิสิทธิ์โชคดีมากนะครับที่มีภรรยามีครอบครัวที่เข้าใจทำให้เขาสามารถที่จะทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อเด็กและเยาวชนได้นี่เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ
ขอบคุณคุณชายคุณพงศ์วุฒิชัยด้วยนะครับไปสัมภาษณ์มาแรกๆก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ใช่ไหมว่าทำไมเธอต้องทำขนาดนี้แบบนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับแต่ว่าในความรู้สึกที่ผมเดินออกสู่ กิจกรรมนี้จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราเห็นคือเด็กขาดโอกาสเยอะ
ครับ อืม
พอยิ่งขาดโอกาสเยอะปั๊บเนี่ยความต้องการที่อยากจะให้ความรู้เขาก็ยิ่งมีมาก
ครับ
พอยิ่งมีมากเสร็จปุ๊บ อะไรมันเริ่มที่จะมีความสนใจมากขึ้นเขาก็ยิ่งอยากจะเรียนรู้มากขึ้นทำให้เราต้องเดินทางอยู่ตลอดเวลาแต่คนที่อยากจะรู้แล้วเราบอกว่าไม่ว่างนะ
อืม ครับ ครับ
มันก็ไม่ใช่ตัวเราละเพราะฉะนั้นคนที่อยากจะรู้แล้วแค่บอกผมแค่นั้นเองผมก็อยากจะให้แล้ว
ครับ ไปเลยให้เลยนะแต่ให้เนี่ย
ครับ
ใช้เงินส่วนตัว
ใช้เงินส่วนตัวครับ
จากธุรกิจกระเป๋าของตัวเอง
ครับผม
ปีหนึ่งใช้เยอะแค่ไหนครับ
ก็6 ปีที่ผ่านมาก็เกือบ12 ล้านนะครับ
6 ปีรวมๆนะครับเกือบ12 ล้านเฉลี่ยก็ปีละ2 ล้านนะฮะ
ครับก็ในส่วนหนึ่งตรงนี้เราก็ทั้งเพื่อนฝูงทั้งพี่น้องทั้งหลายๆคนก็
ครับ
มาร่วมอุดมการณ์กันแล้วก็โดยเฉพาะตอนนี้ผมต้องขอขอบพระคุณทาง
ครับ
ผู้ใหญ่ใจดีนะครับโดยเฉพาะทีวีไทยสปท.และสสสนะครับที่
ครับ ครับ
ทำให้ฝันของเด็กๆหลายๆคนเป็นจริงโดยมีผมเป็นผู้ขับเคลื่อนให้
ครับผม
ผมยินดีนะครับถ้ามีใครที่จะส่งเสริมโครงการดีๆแบบนี้สิ่งที่ผมทำดีทุกวันนี้ผมก็เลย
ครับ
คิดได้แล้วครับว่าสิ่งที่เราทำดีทุกวันนี้ไม่สูญเปล่า
ครับ
ยิ่งทำดียิ่งได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือความดีทั้งหมดที่ผมทำเนี่ย เราตั้งใจถวายในหลวงครับ
สำคัญอย่างยิ่งนะครับสิ่งนี้แล้วครับนี่กล้องกำลังจับอยู่เมื่อสักครู่นี้คือเครื่องที่วางอยู่ด้านหน้าของเราเป็นลำที่ใหญ่กว่าลำอื่นนะฮะลำอื่นอาจจะเป็นเครื่องเล่นแล้วเด็กบังคับแล้วก็เป็นความสนุกสนานพัฒนาเพิ่มมากขึ้นไปปล่อยของตรงไหนที่อยากจะให้คนที่เขาเดือดร้อนได้แต่ลำนี้มากยิ่งกว่านั้น
ครับ ครับ ครับ
ลำนี้ใช้ทำอะไรฮะ
คือลำนี้จริงๆแล้วเราสามารถที่จะ สอนเด็กๆทำเครื่องบินที่บินอยู่ในปัจจุบันที่เห็นอยู่นะครับ
ครับ
ติดกล้องส่งภาพอากาศ
ครับ
ติด GPS นะติดไมโครไพลอตก็กลายเป็น UAV แล้ว
ครับ
ซึ่งสิ่งนี้ไม่ใช่ของยากเลยนะครับครับแต่ตอนนี้สิ่ง
แล้ว ติดกล้องปุ๊บแล้วส่งภาพลงมาให้เราได้ดูกันภาพจากข้างบนฟ้านกเห็นอะไรเราเห็นแบบนั้น
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับซึ่งตรงนี้ไม่ใช่เรื่องยากแต่ทำไมถึงเด็กไม่ได้เรียนรู้
อ๋อ ครับ ครับ
แล้วผมก็เลยนำสิ่งนี้ไปสอนเด็กด้วยอย่างลำนี้นะครับซึ่งจะใช้ในรายการบินแล้วถ่ายทอดสดนะครับทาง
ครับ
ยังไพลอตทีวีไทย
ครับ
นะครับซึ่งผู้ใหญ่ใจดีทางทีวีไทยเนี่ยให้โอกาสผมต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับเพราะว่าอะไร
ครับ
สิ่งดีๆเหล่านี้สื่อดีๆแบบนี้หาไม่มีอีกแล้วครับ
ขอบพระคุณแทนด้วยนะ <laughs> ครับผม
เนี่ยครับตรงนี้จะเป็นตัวติดกล้องนะครับ
ครับกล้องจะอยู่ตรงอ๋ออยู่ตรงนี้ฮะคุณผู้ชม
ซึ่ง อยู่ใต้ท้องครับ
กล้องอยู่ด้านหลังด้านนอก
ซึ่งจริงๆแล้วเราสามารถพัฒนานอกจากกล้องอยู่ใต้ท้องแล้ว
ครับ
เราสามารถพัฒนาติดกล้องอยู่ที่หัวนะการติดกล้องอยู่ที่หัวเนี่ยกับติดกล้องใต้ท้องตัวนั้นเราติด
อ๋อ ครับ
GPS ลงไปใส่ไมโครไพลอตลงไปก็กลายเป็น
ครับ
UAV ได้ครับ
ครับและที่คุณผู้ชมเห็นที่จอก็คือภาพที่กล้องนี้ส่งสัญญาณไป
ครับ ครับใช่ครับ
ที่จอมอนิเตอร์ตรงนี้นะ
ที่จอมอนิเตอร์นะครับซึ่งเป็นระบบแบบง่ายๆแค่นี้เองครับเราสามารถที่จะกวาดได้หมดเลยนะครับเห็นหมดทุกอย่าง
ครับ ครับ ครับเห็นทีมงานของเรานะฮะบรรยากาศเป็นอย่างนี้นะครับคุณผู้ชม
ครับ
แล้วส่งกันได้ไกลขนาดไหนเครื่องบินไปอยู่บนฟ้านะครับจะส่งมาภาพที่เราอยู่บนพื้นดินห่างกันได้ขนาดไหน
ครับ ครับอย่างตัวที่เราจะส่งตัวนี้นะครับ
ครับ
มันขึ้นอยู่กับเรามีความต้องการแค่ไหน
อ๋อเหรอฮะ
ครับซึ่งจริงๆแล้วลำนี้ผมสามารถบินได้ถึง2 กิโลแล้วส่งภาพลงมา
หมายถึงว่าสูงขึ้นไปบนฟ้า2
สูงขึ้นไป
กิโลเมตร
ถ้าสูงขึ้นไปบนฟ้าผมสามารถสูงได้ถึง10 กิโลเลย
10 กิโลในแนวดิ่งแบบนี้นะฮะ
แต่ ในแนวดิ่งซึ่งจะเห็นภาพโดยรวม
ครับแต่ถ้าห่างออกไปนี่คือ2 กิโล
ครับห่างออกไปได้2 กิโล
โอ
ค้รับ
ไกลมากเลยนะ
เพราะฉะนั้นถ้า2 กิโลห่างออกไปเรามองไม่เครื่องบินไม่เห็นใช่ไหมครับเราอยากให้เครื่องบินไปด้วยตัวเองติด
ครับ
GPS ติด Micropilot
GPS คือบอกตำแหน่งว่าอยู่ตรงไหนนะ
บอกตำแหน่งนะครับ Micropilot คือตัวที่ควบคุมและ control นะครับซึ่งจริงๆแล้วตอนนี้ถ้าใครสนใจในเรื่องนี้ก็สามารถเปิดไปที่เว็บไซต์
ครับ ครับ
นะครับในทีมงานของเราได้เลยก็คือ
ครับ
thaiuavgroup.com
ไทย UAV Group .com ติดกันเลยไหมฮะ
ครับติดกันเลยครับ
ติดกันเลยนะครับ
ซึ่งทีมงานของเราก็พัฒนาทางด้านนี้อยู่นะครับ
ครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่จากความฝันสามารถพัฒนาใช้งานจริงและเป็นประโยชน์ต่อการทำงานต่างๆได้มากเลยทีเดียวนะฮะ
ครับ
เราเหลือเวลาประมาณสัก2 นาทีพูดถึงโครงการที่คุณพิสิทธิ์เกริ่นเอาไว้ผมเห็นมีสติกเกอร์ติดหนูน้อยเจ้าเวหาทีวีไทย
ครับผม
นี่โครงการนี้คืออะไรยังไงฮะ
โครงการนี้ก็เกิดจากผู้ใหญ่ใจดีทางทีวีไทยนะครับให้ความกรุณาและทำให้เด็กหลายๆคนได้มีโอกาสซึ่งเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเด็กที่อยู่ตามชนบทไม่มีโอกาสได้สร้างนะครับโครงการนี้เกิดขึ้นจากการที่ผู้ใหญ่เห็นว่ามันถึง
ครับ ครับ
เยาวชนถึงรากหญ้าจริงๆ
โอ้สำคัญอย่างยิ่ง
ครับถึงรากหญ้าจริงๆว่าสิ่งที่ถึงรากหญ้าจริงๆเนี่ยมันสามารถทำให้คนทั่วประเทศมีคุณภาพขึ้น
เด็กอาจจะวิ่งเล่นตามท้องไร่ท้องนาแล้วแหงนหน้ามองเครื่องบินวันนี้เขาไม่ได้แหงนมองเฉยๆเขาสร้างเองได้
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นการจุดประกายฝันของเขาได้นะครับ
แล้วโครงการนี้นะครับเราจะมีการจัดการแข่งขันแล้วนะครับอีกไม่กี่วันนี้เองในวันที่2และ3นะครับซึ่งวันที่2เป็นรอบคัดเลือกวันที่3จะเป็นการแข่งขัน
ครับ ครับ ครับ
หาผู้มีความเป็นเลิศทางด้านภาคใต้นะครับที่สนามจิรนคร
ครับ
มีการถ่ายทอดสดทางทีวีไทยตั้งแต่เวลา
ครับ
14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา
ครับที่หาดใหญ่สงขลานะครับสนามจิรนครนี่หาภาคใต้ก่อน
นะครับ หาดใหญ่สงขลาครับ ครับหาภาคใต้แล้วก็
แสดงว่าต่อไปจะไปทุกภาคสิฮะ
ทุกภาคเลยครับแล้วยิ่งไปกว่านี้นะครับ
ครับ
เราไปแข่งขันเราให้คนอื่นมาดูแล้วนั่งดูเราอย่างเดียวไม่มันเรายังเตรียมวัตถุดิบอุปกรณ์เพื่อให้สำหรับคนดูและผู้อื่นใจมาทำด้วยแล้วกลับบ้านไปเลย
ครับ มาทำด้วยฮะ โอ้โหสนุกมากใครอยู่ใกล้ๆสนามจิรนครไปได้ตั้งแต่เช้าเลยนะฮะเขามีกิจกรรมกันแล้วก็วันที่2และ3ไปดูรอบคัดเลือกก่อนแล้วก็ดูรอบชิงสุดท้ายแล้วชมถ่ายทอดสดบ่าย2ถึงบ่าย3ทางทีวีไทยนี่คือการนำเอาความฝันมาสร้างให้เป็นจริงแล้วมอบให้คนอื่นเป็นการให้อย่างแท้จริงจากนั้นสิ่งที่เราให้ไปนี้ก็จะขยายผลต่อนะฮะพอเราให้ไปเขาไปให้คนอื่นต่อแลกเปลี่ยนกันแบบนี้
นะครับ ใช่ครับ ครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับผู้ที่ทำให้ เด็กๆที่ด้อยโอกาสได้รับโอกาสแบบนี้แม้ว่าจะอยู่ห่างไกลแค่ไหนก็ตามติดตามทางทีวีไทยนะครับวันอาทิตย์ที่3พฤษภาคมนี้บ่าย2ถึงบ่าย3ถ่ายทอดสดแล้วภาคอื่นๆก็เตรียมรอว่าจะเข้าร่วมโครงการและจะถ่ายทอดสดกันวันไหนอย่างไรขอบคุณนายกสมาคมเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับครับคุณพิสิทธิ์มิตรเกื้อกูลขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณมาก
และขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามชมนะครับไม่ว่าความฝันของคุณผู้ชมจะเป็นอะไรอย่าเพิ่งล้มเลิกอย่าเพิ่งย่อท้อแม้อุปสรรคจะมากขนาดไหนพยายามเต็มที่ครับสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นเองครับและวันนี้สุขสันต์วันแรงงานแห่งชาตินะครับพบกันวันจันทร์ครับวันนี้สวัสดีครับ
ปัญญามี